สวัสดีค่ะนะคะนักเรียนทุกคนนะคะแล้วก็ผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ในชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะนักเรียนก็ได้เรียนเรื่องของดนตรีและเพลงพื้นบ้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นะคะหรือภาคอีสานนะคะส่วนสัปดาห์นี้นะคะคุณครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยเรียนในเรื่องของดนตรีพื้นบ้านแล้วก็เพลงพื้นบ้านของภาคใต้นะคะ นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราก็ทำไมคะไปชมคลิปวิดีโอพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะนักเรียนก็มา เรียนในเรื่องของ ดนตรีพื้นบ้านภาคใต้แล้วก็เพลงพื้นบ้านภาคใต้นะคะ ต่อไปเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ นะคะนั้นดนตรีพื้นบ้านภาคใต้เนี่ยนะคะเขาบอกว่ามันจะไม่เหมือนกับภาคอื่นๆนะคะโดยมากผู้เล่นเนี่ยมักจะเป็นผู้ชายนะเพราะเป็นดนตรีที่เล่นเนี่ยประกอบพิธีกรรมโดยเฉพาะชาวมุสลิมนะคะซึ่งชาวมุสลิมเนี่ยนะคะลูกนะคะจะเป็นคือผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามนะคะดนตรีที่ใช้นะคะเช่น กลองชาตรีของคู่ กลองลำนา โทนนะคะต่อไปนะคะเราก็มาดู เพลงพื้นบ้านภาคใต้นะคะเขาบอกว่าเพลงพื้นบ้านเนี่ยมันก็จะ มีน้อยกว่าภาคอื่นเหมือนกันแต่ก็ยังคง รักษานะคะรูปแบบการเล่นพื้นบ้านเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะเล่นตามเทศกาลต่างๆบทเพลงที่นิยมนำมาร้องนะคะจะมีอะไรบ้าง 1. เพลงบอก 2. เพลงนา 3. เพลงฮูลู เราก็มาดูอันที่1นะคะเพลงบอกนะคะก็จะเป็นเพลงพื้นบ้านที่นิยมมากที่สุดนะคะ และก็เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านที่ใช้ในการบอกข่าวสารกันจึงทำให้ข่าวสารนั้นน่าสนใจนะคะแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยเพลงบอก นะคะ ก็นำมาใช้ในการบอกบุญบอกโฆษณาสินค้า ประชาสัมพันธ์ และการเลือกตั้งนะคะ มันก็แสดงให้เห็นถึงภูมิปัญญาของชาวบ้านในท้องถิ่นนะคะ ต่อไปนะคะ ส่วนเพลงบอกเนี่ยมันก็จะเป็นเพลงที่สนุกสนานครื้นเครงนะคะมักใช้ตามโอกาสต่างๆเช่นเพลงบอกสงกรานต์เพลงบอกประชันเพลงบอกข่าวสารเป็นต้นนะคะ ไปนะคะที่สองเพลงนาเขาบอกเพลงนาเนี่ยเป็นเพลงที่ร้องเพื่อประกอบการทำงาน คล้ายๆกับเพลงเกี่ยวข้าวของภาคกลางนะคะ ต่อไปอันที่สามเพลงฮูลู เป็นเพลงที่ร้องคล้ายๆลำตัดนะคะเขาบอกว่าการขับร้องอ่ะเป็นภาษาท้องถิ่นคือ ภาษามาลายูนะคะภาษามาลายูเนี่ยเป็นภาษาที่พูดโดยชนชาติมาลายูนะคะซึ่งเป็น ชนพื้นเมืองของคาบสมุทรมาลายูภาคใต้ของประเทศไทยนะ ซึ่งนักเรียนจะเห็นได้ว่าดนตรีและเพลงพื้นบ้านของแต่ละภาคนั้นนะคะ มีทั้งความเหมือนหรือความแตกต่างกันก็ขึ้นอยู่กับภูมิประเทศถิ่นที่อยู่อาศัยความเป็นอยู่ความเชื่อการประกอบอาชีพการนับถือศาสนานะคะหรือการรับเอาวัฒนธรรมของท้องถิ่นอื่นเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราอะนะคะ จึงทำไมนะคะควรที่จะร่วมมือร่วมใจอนุรักษ์สิ่งเหล่านี้ไว้เพราะว่าเพื่อเป็นมรดกทางวัฒนธรรมให้มันอยู่สืบต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะคุณครูก็จะมาสรุป นะคะให้นักเรียนพอคร่าวๆนะคะ เพลงพื้นบ้านภาคเหนือก็เช่นเพลงจ้อยเพลงสาวไหม เพลงซอเพลงน้อยใจยานะคะส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็คือเพลงหมอลำเพลงโคราชเพลงเซิงเพลงกันตรึมเพลงลากไม้ ส่วนภาคใต้นะคะก็คือเพลงนาเพลงบอกเพลงฮูลู นะคะ ส่วน ภาคกลางก็จะมีเพลงอะไรเพลงเต้นกำลำเคียวเพลงเกี่ยวข้าวเพลงกล่อมเด็กเพลงเรือ เพลงลำตัดเพลงอีแซว นะคะ คุณครูก็สรุปให้กับนักเรียนแล้วนะคะในเพลงพื้นบ้านของแต่ละภาคนะคะแค่นี้ก่อนนะคะ